ปอน่ะแอบเปิดนะคะโหมดซอมบี้ด้วยค่ะทุกคนฮัลโหล ซอมบี้ เออ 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 นี่เธอกำลังถือหัวซอมบี้อยู่เหรอ ใช่แล้ว
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็กลับมาอยู่กันในเกม School Girl Simulator เช่นเคยนะคะผม เย้ วันนี้นะคะปอก็ไม่ได้จะมาปลอมตัวเป็นใครนะคะ แต่ว่าเราจะมาลองเล่นนะคะ แบบว่าเฮ้ยเนี่ยคือตัวของฉันนะจ๊ะก็ปอนะคะก็ไปทำการนะคะ แต่งหน้าแต่งตัวหาเสื้อผ้าที่ไม่ซ้ำใครนะคะ ก็ออกมาเป็นสาวฝรั่งแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันหรือเปล่านะ เอาล่ะ วันนี้นะคะปอก็ไม่ได้มาเล่นแบบว่าธรรมดานะจ๊ะปอนะแอบเปิดนะคะโหมดซอมบี้ด้วยค่ะทุกคนเอ้ยอยากรู้ว่าโหมดซอมบี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะไปดูกันดีกว่าเนาะสวัสดี เดี๋ยวนะ อันนี้คือปอก็เปิดโหมดซอมบี้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าซอมบี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ ทุกคนไปหากันไหมโอ้ซอมบี้อยู่โอ้เหมือนปอจะเห็นอยู่ไกลๆเลยนะคะ ใช่ไหมที่มันกำลังทำท่าแบบนี้นะคะ ทุกคน นะคะต้องใช่แน่ๆเลยค่ะ ไหนดูซิเฮ้ยจริงๆด้วย นี่มันซอมบี้นี่นา แต่ปอไม่รู้ว่าซอมบี้เนี่ยมันจะโหดแล้วก็จะน่ากลัวขนาดไหนกันเชียวนะจ๊ะฮัลโหล ซอมบี้โอ้เอาจริงป่ะซอมบี้เนี่ยหน้าตาเหมือนกับยากุซ่ามากๆเลยนะคะ นี่นายเป็นอะไรตายเหรอเนี่ย ฉันถูกซอมบี้กินตายังไงล่ะครับเอ้ยเฮ้ยแบบนี้เนี่ยเราคงต้องต่อสู้กับซอมบี้แล้วนะจ้าโอเคไหมจ๊ะโอเคไหมจ๊ะ มาดิ เออ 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 ว้าวทุกคนก็คือคอขาดเลยค่ะเดี๋ยวซอมบี้คอขาดเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเราจะได้เงินด้วยนะคะอ๋อก็คือว่าเมื่อเรานะคะฆ่าซอมบี้เนี่ยเราก็จะได้เงินด้วยนะคะ นี่เธอกำลังถือหัวซอมบี้อยู่เหรอใช่แล้วกำลังถือหัวซอมบี้อยู่ หุยโอเคโอเคโอเค ไปดีกว่าไปดีกว่าเดี๋ยวนะทำไมซอมบี้ถึงมีแค่นี้ล่ะคะทุกคนซอมบี้เป็นไหนหมดนะเอ๊ะแต่ว่าเท่าที่ปอไปดูมานะคะคือเราเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ซอมบี้เต็มโรงเรียนเลยเดี๋ยวเหมือนฉันจะเห็นซอมบี้นะคะถืออุปกรณ์ด้วยนะคะโอ้โหต้องบอกว่าซอมบี้ตัวนี้นะคะหล่อมากเลยค่ะรุ่นพี่คะรุ่นพี่กลายเป็นซอมบี้แล้วเหรอคะไม่นะ โอ้เฮ้ยแต่ว่ามันก็พอมีซอมบี้ที่หน้าตาน่ากลัวอยู่นะจ๊ะ คุณครูคะซอมบี้เต็มโรงเรียนเลยอ้าวคุณครูไม่อยู่ค่ะเอ้าเดี๋ยวคุณครูไปไหนแล้วล่ะคุณครูหนีไปแล้วเหรอคุณครูคะซอมบี้เต็มโรงเรียนเลยค่ะแต่ว่าคุณครูอ่ะไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าหนูเนี่ยจะเป็นคนปกป้องโรงเรียนเองนะคะไหนดูสิซอมบี้แกจะ บังอาจเหรอฮึ โอ้ก็คือมีเสียงคำรามของซอมบี้ด้วยนะคะหุยทุกคนซอมบี้ตรงนี้โคตรน่ากลัวเลยค่ะไอ้ย่า โอ้โหเดี๋ยวก็คือคอขาดเลยนะคะ ซอมบี้ ซอมบี้นี่เน่ฮ่าฮ่า เฮ้ยกำลังหิวเงินเลยอ่ะเพื่อนเน่ถือกระบองเหรอเฮ้อ ไอ้เจ้า อันนี้คือเหมือนเราเนี่ยมารังแกซอมบี้เลยนะคะทุกคน <laughs> จริงโอ้ย ซอมบี้หัวขาดกันเลยอ่ะทุกคน อี น่ากลัวชะมัดเลยแต่ว่าที่เราทำไปเนี่ยเราแค่ต้องการให้โรงเรียนนะคะไม่มีซอมบี้ค่ะทุกคนใช่แล้ว เราเนี่ยทำเพื่อปกป้องโรงเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวนะตอนนี้นะคะปอต้องการเข็มฉีดยาค่ะทุกคนเราจะมาเก็บเข็มฉีดยากันนะคะ ชึบโอเคค่ะเอาล่ะรู้สึกว่าตอนนี้นะคะในเข็มฉีดยาเนี่ยจะมียาของซอมบี้แล้วนะคะเดี๋ยวปอจะลองไปทดลองนะคะกับใครดีเหรอคะทุกคน ใครพอที่จะแบบว่ามาเป็นหนูทดลองให้เราได้บ้างนะมีคนไหมเนาะนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยเจ็บ ฮัลโหล ฮัลโหลเฮฮู นี่เธอจะไปไหนอ่ะ ฉันต้องการจะฉีดยาเธออ่ะ มานี่สิ โอ้ เอ้า อันนี้คือเราก็ฉีดยาให้เขาแล้วนะคะ อุ๊ยเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะเอาล่ะในตอนว้าวว้าวว้าวเขากลายเป็นซอมบี้แล้วทุกคนโอ้ไม่นะนี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยเฮ้ฉันกลายเป็นซอมบี้แล้วและตอนนี้ฉันก็กำลังจะหิวโหยโอ้ ดูนี่สิ เธอฉันขอโทษนะหุยสีหน้าคือเปลี่ยนไปเลยค่ะทุกคนเฮ้ยอย่างนี้ก็ดีเลยละสิคะเอาละไหนใครอยากจะเป็นซอมบี้อีกจ้าทุกคนเอ้ยเราออกไปที่หน้าโรงเรียนดีกว่านะคะทุกคนฮึฮึฮึได้ข่าวว่ามันน่าจะฉีดได้3คนหรือเปล่าคะทุกคนใช่ปะเฮ้ยสวัสดีไลบารุเธอจะไปไหนอะเอแต่ฉันน่ะคงไม่ตามเธอไปหรอกนะจ๊ะเพราะว่าฉันน่ะขี้เกียจค่ะนี่เดี๋ยวเราจะมาที่ร้านนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะสวยฉันจะมาฉีดยาให้เธอเรียบร้อย อ้าว อ้าว ว้าวเอาละ เขากำลังจะกลายร่างแล้วนะคะโอ้โหหน้าตาเปลี่ยนเลยอะ อย่านะ อย่าเข้ามาตอนนี้คือเขากลายเป็นซอมบี้ที่แบบว่าโคตรน่ารักเลยนะคะไม่ได้มีความน่ากลัวเลยค่ะแต่ว่าแบบโอ้โหดูสิฉันขอโทษนะแต่เธอเนี่ยคือหนูทดลองของฉันเฮ้ยเหมือนจะมีผู้ชายเข้ามาในร้านนะคะเฮ้ยนายต้องเป็นอาหารให้กับผู้หญิงคนนั้นเอ้านายจะไปไหนอ่ะอ๋อนี่นายแอบเหรอฮึแอบเหรอนี่แน่ฉีดยาเลยค่ะทุกคนมีคนโดนฉีดยาเพิ่มแล้วนะคะฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าจริงเลยตอนนี้เหมือนว่าจะมีซอมบี้นะคะเต็มโรงเรียนเลยค่ะทุกคนมันคือแผนการของฉันนั่นเอง เอาล่ะทีนี้ก็ เราจะมาดูว่าในโรงเรียนเนี่ยใครที่สมควรจะเป็นซอมบี้บ้างแน่แน่แน่นางหัวม่วงเธอจะไปไหนจ๊ะ ฉีดยาให้เลยพวกนายต้องเป็นซอมบี้ให้หมด ว้ายว้ายหยุดนะฉันขอโทษอุ้ยมันเขากำลังจะตามกระทืบเรานะคะ <laughs> เดี๋ยว ฉันว่าฉันหนีดีกว่ายูฮูยูฮู โอ้ยเราก็ไปแกล้งคนนะคะมาพอสมควรแล้วนะคะได้เวลาพักผ่อนแล้วนะคะโอ้ยดูสิตอนนี้คืออ้าว ฝนหยุดตกแล้วเหรอเฮ้ยให้ตายเถอะทุกคนคือจะบอกว่าเราเนี่ยก็มาอยู่ที่หน้าร้านแช่ออนเซ็นนะคะเอาล่ะเดี๋ยวปอจะพาตัวโอ้ก็คือเขาเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เราเองเลยนะคะว้าวเซ็กซี่จังเลยค่ะทุกคนดูดิตัวละครปอโคตรน่ารักเลยนะชอบจังเลยค่ะเอาล่ะได้เวลาพักผ่อนแล้วจ้า อุ้ยถึงเวลาแช่น้ำแล้วนะคะฟรึมเป็นไงน่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะโอ้ยวันนี้เนี่ยฉันน่ะทำความผิดเนี่ยไปแบบว่าครั้งยิ่งใหญ่เลยนะแกเพราะว่าเธอนะไปแพร่เชื้อซอมบี้ให้กับในเมืองน่ะโอ้ นะคะก็แบบว่าเป็นคนชั่วคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ <laughs> ฉันว่าเธอนะแช่น้ำน่าจะพอแล้วล่ะเพื่อนอันนี้คืออะไรเหรออ๋ออันนี้ก็คือเรากดโอ้ยอันนี้คือกำลังอาบน้ำสระผมอยู่นะคะนี่ค่ะล้างเนื้อล้างตัวเนาะเอาล่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วอันนี้คืออ๋ออันนี้คือเป็นของผู้ชายนะคะไหนดูซิว่าเราเนี่ยไปไหนได้อีกนะคะไหนดูซิอันนี้คือที่ไหนเนี่ยโอ้อันนี้คือเป็นสนามเด็กเล่นนะคะทุกคนดูสิโอ้ยมีชิงช้าด้วยนะคะเรานั่งได้ปะปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหเต็มตาเลยนี่เธอ เธอไม่กลัวล้มหรอฉันไม่กลัวหรอกค่ะโอ้โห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  บอกเลยว่าแอบเวียนหัวเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วก็นี่คือโอ้โหก็คือสไลด์ได้ด้วยนะคะทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเล่นได้เป็นบางอันเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนแล้วอันนี้ล่ะคะนั่งได้ไหมอันนี้คือเล่นไม่ได้นะคะว้าวเฮ้ยเก๋จังเลยอะทุกคนเฮ้ยฉันว่านะฉันเนี่ยกลับบ้านดีกว่าน่ะเฮ้ยบอกเลยว่าวันนี้นะคะก็คือเป็นวันที่เรานะคะเหนื่อยที่สุดเลยค่ะไปค่ะเราจะวาร์ปกลับห้องกันดีกว่าโอ้ยก็วาร์ปกลับมาที่บ้านแล้วนะคะเอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้นี่มันคือขวดยาอะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นยาพิษเลยนะคะเอ้ยก็ใช่นะสิคะฉันคิดว่าฉันน่ะคงต้องขอตัวนะคะพักผ่อนก่อนแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยฉันเหนื่อยจังเลยนะทุกคนโอ้ยเอาละค่ะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน